เป็นไงล่ะเมื่อคืนมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิ สัตว์ สัตว์ตัวเดียวมึงเลยติดมึงตัวเดียวเลยติดมึงตัวเดียวเลยไอสัตว์ไม่งั้นล่ะ95เต็มถังเต็มข้อเมื่อสัตว์เล่นไม่เอาไง สวัสดีสหายจารเค3ตัวมันทุกเม็ดว้าวุ่น95เต็มถังรายงานตัวฮะวันนี้มาจัดให้กันแบบว่า3ตัวอิ่มๆฮะมาสรุปผลกันหน่อยฮะเมื่อวานปารีสชุบแป้งข้อตัวเดียวไม่งั้นแล้วก็เต็มข้อเต็มแข้ง3ตัวมาหมดนะติดดาวให้ดีลายโยมองไม่เหมือนใครอีกแล้วฮะ95เต็มข้อเต็มแข้งเต็มถังน้ำล้นๆครึ่งช่วงตัวแล้วอีกหนึ่งตัวเมื่อวานที่ให้ไปเนี่ย สูงสายการบินบาเยิร์นบอกแล้วไม่ต่ำกว่า3ต่ำกว่า4 95เต็มถังเต็มข้อเต็มแข้งฮะยินดีนักลงทุนด้วยฮะในบ้านจารเค12หลัง12บ้านแล้วก็ฝากติดตามไปด้วยใครอยากเข้าบ้านจารเคก็ไปเจอกันในครอบครัวฮะมีกิจกรรมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสเต็ปฟ้ามีตาตายตัวเดียวฮะให้พวกท่านได้ลุยต่อสำหรับก็คือวันนี้ฮะไลฟ์สดช่วงเย็นฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะวันนี้3ตัวมีอะไรมั่งไปติดตามรับชมกันวันนี้คึกคักเลยฮะพาลุยพรีเมียร์ลีกกันยาวๆฮะไอ้สหายจารเคคู่แรกซิงเกิลแรกที่จัดจ้านมาให้ฮะจารเคมองไปที่วาวุ่นตัวแรกฮะซิงเกิลแรกแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับเยือนของด้านคริสตัลพาเลซนะต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าครับทำผลงานได้ดีฮะ5เกมหลังพวกเขาเนี่ยแพ้ไปแค่เกมเดียวฮะไปแพ้นัดล่าสุดต่อเกมเยือนที่แอนฟิลด์มา3-0นะตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้พวกเขาฮะชนะมารวดเลยฮะ4เกมหลังฮะในชนะอย่างเอเวอร์ตันชนะอย่างเบอร์ลี่มาได้ฮะจารเคมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างคณะคริสตัลพาเลซต้องอย่ามองข้ามเหมือนกันนะตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ7ดีกว่าทางด้านแอสตันวิลล่าฮะล่าสุดเพิ่งชนะวูมา 3-2 ด้วยฮะทำผลงานค่อนข้างได้ดีฮะจารเคมองว่าวันนี้ในบ้านโอไมลี่เอาอยู่ฮะไม่ว่าจะเป็นวัตกินนะดียาบี้ฮะ ความล่าตะข่ายซิงเกิลแรกมองไปที่แอสตันวิลล่าจารเคมองไม่เหมือนใครอีกแล้วฮะซิงเกิลแรกมีกินมีใช้มั่นใจแอสตันวิลล่าลูกเดียวก็กินแล้วนี่ ซิงเกิลที่2 3ตัวมันทุเม็ดวาวุ่นมีกินมีใช้บาครับถอนกันหน่อยฮะเสาร์16 กันยายนโดนหวยแดกเข้ามาทางนี้แล้วกันนะสหายโอเล็กฟอร์ดนะเปิดบ้านตะละกำเยือนของทางด้านไบตันนะโอเล็กฟอร์ดก็เสียลูกชอไปมาเลเซียก็แล้วการบาดเจ็บฮะวันนี้หน้าเป้าฮอยลุนพร้อมเริ่มสนามฮะแต่ฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ยที่รู้ว่าเพิ่งแพ้อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลไป3-1ในล่าสุดในลีกฮะแล้วก็3เกมหลังพวกเขาเนี่ยชนะไปแค่นัดเดียวเองครับไปแพ้อย่างอาร์เซนอลแล้วก็ไปแพ้อย่างสเปอร์ไก่เดียทองโหเจอแต่ของแท้สำหรับแมนยูส่วนไบตันต้องบอกว่า3เกมหลังพวกเขาฮะชนะ2แพ้1ฮะไปแพ้อย่างคิมคอนเวสต์แฮมมาฮะในบ้านพวกเขาล่าสุดก็เพิ่งชนะอย่างนิวคาสเซิลมาเล่นได้ดีเลยฮะสำหรับไบตันด้วยแนวต้านวันนี้ฮะกองหลังมีปัญหาแน่นอนมาร์ติเนสยืนขึ้นลีโลบจานเคมองว่ามีปัญหาแน่นอนส่วนฝั่งเล่นฝั่งริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นมิโตมะหน้าเป้าเวมเบกครับเปโดฮะ โห sorry มาร์คทีเด็ดของพวกเขาอีกยักเยอะฮะวันนี้จารเคมองไปเลยฮะไม่เลือกฝั่งไม่เลือกตัวสายการบินแอร์เชียอีกแล้ว เห็นไหมบาเยิร์นยิงเท่าไหร่แมนยูกับไบรตันเท่านั้นเลยเผลอๆไบรตัน3แต้มยิงแมนยูเละสูงปี๊ดไปที่สูงแมนยู ซิงเกิลสุดท้ายติดดาวฮะสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเชฟฟิลด์เชฟฟิลด์ยังไม่ชนะใครเลยส่วนสเปอร์ก็ร้อนแรงฮะฟอร์มฮอตจีขนาดนี้รออะไรพวกมึงแนวต้านเนี่ยหนึ่งเสาไฟฟ้ามากกว่าจารเคชอบมังเก้ที่เข้ามาคุมมาได้เสริมทัพมาต้องบอกว่า คุณได้สหายจารเคได้ดูเนี่ยต้องบอกว่าเกมรุกพวกเขาดูมีหลากหลายขึ้น แล้วก็มีความสร้างสรรค์ในพื้นที่จังหวะสุดท้ายในเกรบขอโทษนะต้องบอกว่าอังเก้ทำผลงานได้ดีเลยนะมาลุยศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยในฤดูกาลนี้ผมบอกไว้เลยนะอย่ามองข้ามสเปอร์ไปเลยฮะวันนี้มองไปเถอะไม่ต่ำกว่า3ไม่ต่ำกว่า4แน่นอนยืนสเปอร์ไปเถอะยิงกันเยอะเข้าใจกันนะสหายจารเคยืนไปเลยติดดาวให้ที่ท็อตแนมสเปอร์3ตัวทวนมันทุกเมนะ ยืนตัวแรกซิงเกิลแรกมีกิมิชัยแอสตันวิลล่าฮะซิงเกิลที่2สูงที่แมนยูนะสายการบินแมนยูไปเลยซิงเกิลที่3ติดดาวให้ที่สเปอร์มีกินมีใช้ใครอยากได้มากกว่านี้บอลรายการอื่นวันนี้ตัวที่เด็ดอยู่ในบ้านมั่นใจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เอบุนเดสลีกาไปเจอกันในบ้านโชคดีมีชัยโชคชัยมี